สวัสดีค่ะ มาทักทายกันหน่อยนะคะวันนี้ เอิมเดี๋ยวเราจะลงคลิปประมาณว่ารีวิวของวันพรุ่งนี้นะคะ แต่ เออขอหยุดช่วงเต้นแล้วก็ถ่ายหนังสั้นไว้ก่อนนะ เพราะว่า น้อง เข้าไปก่อนนะคะ น้องที่ถ่ายกับเราไปแล้วใช่ไหมคือ นะ ก็ โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายเนาะเดี๋ยวไว้เจอกันตอนที่เราเอากัน สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเอ่ม ถ้าครบประมาณหนึ่งร้อยคนติดตามนะคะ หรือคน subscribe คนกดไลค์นะคะ ก็ประมาณ ให้เท่าๆกันนะคะ ก็ ให้เยอะพอสมควร เราจะมาแจกสูตรนะคะ เอิมเป็นสูตร เอิมผงทำสลาม แล้วก็ น้ำยาทำสลาม แล้วก็ บอกวิธีการทำสลามด้วยแต่ว่าให้มันยืดๆนะคะ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บายนะมั่ว